จริงๆนี่เป็นการแต่งงานครั้งแรกนะคะ ที่มีหนึ่งเจ้าสาวแล้วก็สองเจ้าบ่าวค่ะ ถ้าคุณพ่อคุณแม่ยังอยู่นะคะ ก็อยากจะบอกว่า อีแม่ ลูกสาวเจ้าได้ผัวแล้วเด้อเสียดายมื้อนี้เจ้าบ่ได้มาเห็นลูกสาวเจ้าขายดีหลายหลาย <laughs> ที่นี่ศักดิ์สิทธิ์มากเรื่องขอความรัก ลูกมาขอบคุณค่ะ ที่ส่งคนดีๆมาให้ลูก ลูกจะหยุดทุกอย่าง และจะไปใช้ชีวิต slow life
ไม่ว่าจะอยู่ที่ไหนก็ตามแต่บูมเมอแรงของผมจะฝังอยู่ที่หัวของพวกมันชับชับชับ
สุดยอด
นี่มันอะไรกันวะ ฉันก็แค่อยากมีแฟนน่ะทำไมต้องกลายเป็นเรื่องใหญ่ขนาดนี้ด้วยอ่ะ แล้วฉันจะเป็นอันตรายไหม
เฮ้ย
พี่ดอน การอยู่ใกล้พวกคุณน่ะมันน่ากลัวมากเลยรู้ไหม
แต่ว่าตอนนี้ถ้าเธออยู่ไกลเรา น่ากลัวกว่าอีกนะ
โอ้จริง อยู่ใกล้คุณฉันก็กลัว อยู่ไกลคุณฉันก็กลัว
อาจเพราะว่าฉัน
ชิบหายแล้ว
ทำบุญมาดีมีวาสนา บุพเพนำพา I love you too I love you too I love you too คนที่หนึ่งก็น่ารัก อีกคนน่าหลงก็เลยต้อง I love you too
แกทำได้ยังไงวะ แกสามารถตวัดผู้ชายพร้อมกันถึงสองคนอะ
มันเป็น skill อะแก
ลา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  ลาลาลา